สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับปัญหา ซี ดี หรือว่าแผ่น ดี วี ดี ไม่อ่านนะครับ หรือว่าหาแผ่นไม่เจอ อาจมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ เช่น แผ่นสกปรก แผ่นเป็นรอยนะครับ วิธีนี้ก็จะใช้เป็นพวกน้ำยาทำความสะอาดมาเช็ดนะครับ หรือหากไม่ได้เป็นที่ตัวแผ่นนะครับ ก็จะมีวิธีการเช็คเบื้องต้นมาฝากด้วยนะครับ อันดับแรกคือไปที่ Start ครับ ใช้คำสั่ง run นะครับ แล้วก็พิมพ์ regedit นะครับ แล้วก็กดปุ่มปุ่มโอเคครับ จากนั้นนะครับดูที่โฟลเดอร์ hkey local นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ system นะครับ เรามาดูที่ control set ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ service ครับ จากนั้นนะครับเรามาหาโฟลเดอร์ ยู ดี เอฟ เอส นะครับ ด้านล่างนะครับ เมื่อเจอโฟลเดอร์แล้วนะครับ ให้ทำการ rename นะครับ เป็น ยู ดี เอฟ เอส หนึ่ง นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของโฟลเดอร์ Control Set ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Service ครับ แล้วก็หาในตัวของโฟลเดอร์ ยู ดี เอฟ เอส นะครับ แล้วก็ให้ทำการ rename ชื่อเหมือนกับอันแรกนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปิดไปเลยนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆเบื้องต้นนะครับ